สวัสดีครับ เอฟ ซี ก็ติดตามทุกวี่ทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามทุกวี่ทุกวันเพราะอยากอะไรอยากรู้ความจริงนะพี่น้องอยากรู้ความจริงว่ามันเป็นยังไง อยากเป็นยังไงนะครับพี่น้อง ว่าเป็นยังไง ว่าเป็นยังไงเขาก็อยากรู้นั่นแหละก็ติดตามข่าวทุกวี่ทุกวันนะครับก็ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะพี่น้องเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับเมื่อก่อนก็ไม่มีใครรู้จักนะครับเจ็ดสิบกว่าหลังคาเรือนนะครับ เอฟ ซี ไม่มีใครรู้จักนะในตอนนั้นนะครับ คนมารู้จักก็เพราะเรื่องนี้แหละนะครับมันก็โด่งดังนะพี่น้องในโลกออนไลน์นะพี่น้องเนาะในโลกโซเชียลนะครับในช่วงนั้นนะครับพี่ที่นี้นะครับ ในช่วงนั้นนะครับมันเพราะว่ามันเร็วเด้นะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ พี่น้องก็จะดูผ่านทางมือถือนะครับทางโทรศัพท์นะครับ มันก็จะเร็วมากนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับโลก โลกมันแคบเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องโลกมันแคบเข้ามาแล้ว นะครับทีนี้นะครับ <coughs> ขนาดอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ยังเห็นหน้าค่าตากันเลยนะครับทุกวันนี้นะครับพี่น้องนะครับพี่ ตอนนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องอะไรที่ คิดไม่ถึงเนาะพี่น้องว่ามันจะเกิดแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ว่ามันจะเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ ต้นเหตุคือใครนะครับ เอฟ ซี อันนี้ผมก็ไม่รู้ไม่ทราบนะครับว่าต้นเหตุคือใครนะครับพี่น้อง <laughs> มันต้องมันต้องมีเหตุและก็ต้องมีมูลมันต้องมีต้นสายปลายเหตุนะพี่น้องถึงมันจะเกิดเหตุได้นะครับ เอฟ ซี อีนี้นะครับ ทำให้มันเกิดเรื่องวุ่นวายสายยักษ์นี่ขึ้นมานะครับอีนี้นะครับพี่น้อง อ่าทำให้มันเกิดเรื่องวุ่นวายสายยักษ์นี่ขึ้นมานะครับทำให้วุ่นวายชิบหายวายป่วงนี่พี่น้องนะครับ <laughs> อีนี้นะครับพี่น้องอ่า อันนี้ผมไม่ได้เบ้าลิ้นนะว่าไม่ได้เบ้าเอาได้พี่น้องเลยอ่า <laughs> อ่า เลี้ยงหัวข้าวด้วย ดันด้วยนะครับ เอฟ ซี กดไลค์ด้วยนะครับพี่น้องนะครับที่เข้ามานะครับเข้ามาเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับก็เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันให้ด้วยนะครับมีสติกเกอร์ก็อยากให้ก็ให้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจผมนะครับ เอออยากให้สติกเกอร์ก็ให้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ประมาณสติกเกอร์เดี๋ยวนอกเครื่องนี้นะครับโอ้ย้อนแสงมากค่ะเพิ่นว่านะครับ <coughs> โอ้มีอย่างอีกเนาะพี่น้องเอ้ย
หมูทอดกระเทียมครับ
โอ้หมูทอดกระเทียมเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย นะครับ เอฟ ซี นะครับ
จากก๋วยเตี๋ยวเยอรมัน
โอ้รอดตายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวเศร้าว่าท่านกินรอดตายแล้วนะครับพี่น้องนะครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับข้าวนะครับพี่น้อง สำหรับข้าวกล่องนะพี่น้องเนาะเออครับพี่น้อง อ่า เรื่องมันเป็นยังไงเรื่องต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงนะครับพี่น้องเนาะก็ดูที่ต้นมันเนาะ นะครับ เอฟ ซี ดูที่ต้นทางก่อน <laughs> ว้าจะได้กินกับชื่อเอาเลยเนาะ อ่าเนาะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี อ่าก็ขอบพระคุณมากนะครับ เอฟ ซี มาให้กำลังใจนะครับมาให้กำลังใจนะครับพี่น้อง อ่าวันนี้ก็ก็สืบนะพี่น้องเนาะพยาน อ่า จำเลยนะพี่น้องเนาะสอบสืบจำเลย นะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจกันต่อนะครับ เอฟ ซี มาให้กำลังใจกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เหมือนสะพานเนาะพี่น้องเนาะมีสองฝั่ง มีสองฝั่งนะครับก็ จะมีฝั่งนั้นฝั่งนี้นะครับพี่น้อง มีสองฝั่งนะครับก็เป็นสัจเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับที่จะมีสองฝั่งนะครับสองฝ่าย คนเราก็ มีกลางวันแล้วก็มีกลางคืนนะพี่น้องใช่ไหม เป็นสัจธรรมแล้วนะครับพี่น้องเป็น เป็นหลักของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับพี่ซี มีขาวแล้วก็มีดำนะครับพี่น้อง มีขั้วบวกมีขั้วลบนะครับมีจนมีรวยนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้อง <laughs> อีหลีนะครับ อืม ครับมีมืดก็ต้องมีแจ้งครับเออมีมืดก็ต้องมีแจ้งนะครับ <laughs> เออมีขาวก็มีดำนะครับ ขาวกับดำมาชนกันมันเป็นอะไรพี่น้องนะครับขาวกับดำมาชนกันเป็นอะไรเป็นเทานะครับพี่น้อง เออเป็นเทา นะครับพี่น้อง ตามหลักของธรรมชาตินะครับ เอฟ ซี หนีหลักธรรมชาติไม่ได้นะครับพี่น้อง เออขาวกับดำมาชนกันมันเป็นเทานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เยเลยนะครับ เออมันเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้เป็นสีอื่นไม่ได้เออมันหนีเหนือกฎธรรมชาติไปไม่ได้นะครับ เอฟ ซี นะครับพี่น้อง เออทีนี้นะครับพี่น้อง ถึงมัน <coughs> ถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะครับพี่น้อง เออ ถึงมีสองฝักสองฝ่ายนะครับ เอฟ ซี พอมาชนกันปุ๊บนะครับพี่น้องขาวกับดำเกิดเป็นเทาขึ้นมาทันทีนะครับ โอ้ช่างตั้มมันแจ้งเกินไป เออ <laughs> โอดเอาสักก่อนเด้อพี่น้องนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะไปหาที่ใหม่นะพี่น้องเนาะ ที่อื่นเขาก็จองหมดแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยปูสาดปูเสือรอหมดแล้วนะครับพี่น้อง กว่ากว่าหันประกวานปูสาดไปเบิ่งหมอลำซิ่งนะครับพี่น้องอีหลีนะครับ จองมัดนะครับพี่น้องเออก็เรามาทีหลังเพื่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อีหลีนะครับ เอ่อมาทีหลังเพื่อนนะครับแล้วก็ เอามันแจ้งค่ะโอ๊ตเอาสกอนนะครับพี่น้องเนาะโอ๊ตเอาสกอนนะครับอ่า อืม คนเยอะเลยหรือคุณว่าครับ เยอะอยู่ครับ อืมหลายนะครับ <coughs> น้องพอลลี่ไปไหนนะครับจักนะครับปักไปทางไหนแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ย เขาเที่ยงก็ไม่ได้กินอยู่นะครับ พี่น้อง เขาเช้าว่าท่านกินอยู่นะครับ อืม อันนี้ก็ ก็มีสองฝ่ายนะพี่น้องถกเถียงกันไปถกเถียงกันมานะครับ ก็ ยังหาความจริงกันไม่ได้อยู่นะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังหาความจริงนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ บันไดขั้นแรกก็จะ กำลังจะผ่านไปนะครับ เอฟ ซี อย่าเฝ้าเถียงเดียวสูนะอ่าอย่าเฝ้าเถียงเดียว นะครับอย่าเฝ้าเว้าหลาย <laughs> หาพูดหาฟังศาลผู้ตัดสินนะห้ามสอยอืมห้ามสอยห้ามเบ้าหลาย อืมแม่นบอกพี่น้อง เราหาสิแตกหยัง อืม <coughs> สูเก่งกว่าศาลสิ <coughs> เว้าแนวนั่นแนวนี่ไปแนวสั้นจังซี่ว่านะครับพี่น้อง เอ่อเรื่องเส้นผมกับ <coughs> เส้นผมกับเส้นหมอยจะกระเบ้าอยู่เบิดปีนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ อ่า อีอยู่ฝรั่งเศสกับขึ้นน้ำเส้นหมอยกับหมอยขึ้นหัวนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ อ่ายักษ์ก็ปิสังยาได้นะครับ พี่น้อง <laughs> อีตัวอยู่ฝรั่งเศสนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นน้ำหมอยขึ้นน้ำหมอยนะครับยี่สี่ <laughs> หมอยจนขึ้นสมองนะครับขึ้นหัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับกูเบิ่งมึงนี่ เออมึงขึ้นน้ำเส้นหมอยนี่หลายมึง <laughs> อีเวนนี่นะครับ พี่น้อง เออ หูจักกว่ามูพี่น้องเอ้ยอีห่านี่อยู่เมืองนอกหูจักกว่าเขาอีก นะครับ พี่น้อง อืม จักมันเอาข้อมูลมาแต่ใส่นะครับ พี่น้อง เออ แล้วก็คนในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาให้เขาไปเสียวให้นะครับ พี่น้องเอ้ย เอามาด่ามาป้อยเขาก็คนในหมู่บ้านนี่ละเออ <laughs> เออ <coughs> อ่ามันก็ทำมาหาแดกหากินกับเขานี่แหละพี่น้องเป็นอาชีพนะครับ พี่น้อง อืม ด่าเขามาว่าเขานี่ เศร้า เที่ยงแรง หลังอาหารอีกพี่น้องนะครับ เอฟ ซี โมดามโมดีก่อนนอนอีกนะครับ พี่น้อง <laughs> อีหลีนะครับ พี่น้อง เออ <laughs> มาหาสแต็กกับเขา เออ เขาจะเฮ็ดหยังก็เอาเรื่องเขามาเว้า เอาเรื่องของเขามาพูด นั่นแหละมันคือการเสือก นะพี่น้องอีหลี ถ้าเขาบ่เรียกว่าเสือกเขาเรียกว่าหยังกูถามมึงแน่ เออ <laughs> เออ อันนี้นะพี่น้องคนเราที่จะอ่าที่จะมีการเคารพนับถือนี่พี่น้องไม่ใช่ว่าอ่าไม่ใช่ว่าจบสูงนะพี่น้องไม่ใช่ว่าเออจบสูงนะที่จะให้คนเคารพนับถือนี่นะครับ เอฟ ซี อ่ามันขึ้นอยู่กับการที่การที่เราวางตัวนะครับพี่น้องอ่าที่จะให้อ่าคนเคารพนับถือนี่มันไม่เกี่ยวกับอายุและไม่เกี่ยวกับการศึกษานะครับที่สูงนะครับถ้าการศึกษาที่สูงแล้วนะครับทำตัวไม่ดีทำตัวไม่เหมาะสมผีห่าไปสิเคารพนะครับ เอฟ ซี ผีบ้าไปสิไปเคารพนับถือนะครับอ่าไม่ต้องเขาสิด่าซ้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อีหลีนะครับอ่าแม่นได้พี่น้องนะครับเอออีหลีนะครับอ่ามันไม่ใช่ว่าโอ้ยการจะไปนับถือกันจะไปอะไรนี่ไม่ใช่ว่าโอ้มึงที่จบสูงกูที่คนจะเคารพนับถือถ้ามึงทำตัวเหี้ยทำตัวแย่เออเขาไม่เคารพนับถือมึงหรอกเชื่อกูนี่อืมนะครับพี่น้องการที่จะให้คนอื่นเคารพนับถือนี่การวางตัวนะครับพี่น้องการวางตัวนะครับที่จะให้คนอื่นเคารพนับถือเรานะครับเบ้าอีกกระถืออีกเพิ่นว่าแม่นนะครับเบ้าอีกกระถืออีกนะครับ <laughs>